แล้วก็มาของเรื่อง โอกาสกันบ้างนะครับ ฟังเรื่องตะกี้ก็ หดหู่กันนะครับ มาถึงเรื่องว่าแล้วประเทศเราเนี่ยแล้วเราควรจะไปพัฒนาตรงไหนบ้างนะเพื่อที่จะดึงให้ศักยภาพเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันกลับมาสูงกว่าที่ผ่านมาอย่างน้อยก็ สองสาม ปีนะครับ เราพูดเรื่องฝั่งซ้ายตัวแรกของสมการไปนะครับ คือผลผลิตทางเศรษฐกิจเราเนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยคือขึ้นอยู่กับปริมาณกำลังแรงงานนะครับ ดังนั้นถ้าประเทศเราเนี่ย เรารู้แล้วว่าเกิดกันน้อยนะครับ วิธีทางแก้ก็คือยังไงครับ เราก็ต้องรับคนจากข้างนอกเข้ามา อันนี้เนี่ยประเทศที่ทำสำเร็จมากๆนะครับ ที่ผ่านมาหลายสิบปีก็คืออเมริกานะครับ คือรับเข้ามาเนี่ยไม่ไม่ใช่แค่ว่า รับมั่วๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำประเทศให้มันน่าดึงดูดเนี่ยแล้วรับคนที่มี skill สูงเข้ามาในประเทศเนี่ย มันจะช่วยมาแก้ปัญหาเรื่องของอย่างน้อยคนในประเทศเกิดน้อยลงเนี่ย ก็จะมี คนจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาแทนได้นะครับ อย่างอเมริกาเนี่ยเทียบนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขาเนี่ยคือแรงงานต่างด้าวนะครับ อย่างปัจจุบัน ซึ่งในภาพนี้เนี่ยจะเห็นว่าจริงๆอเมริกาเนี่ยเคยประสบปัญหาเรื่องแรงงานเหมือนกัน จนถึงช่วงประมาณยุคประมาณก่อนปี หนึ่งเก้าหกห้า นะครับ จะเห็นว่าจำนวนแรงงานที่เป็นแรงงานต่างด้าวเขาเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้าย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอเมริกาเนี่ยเรียกว่าใช้กฎหมายเรื่องเกี่ยวกับ เป็นระบบโควต้านะครับ เช่นบอกว่าอ่ะปีนี้ผมรับแค่แสนคน ปีนี้รับแสนคนอะไรเงี้ย แต่หลังจากปี หนึ่งเก้าหกห้า เนี่ยเขาแก้กฎหมายนะครับ เรียกว่ามี Nationality Act อ่ากฎหมายใหม่เนี่ยผ่านขึ้นมาบอกว่าแทนที่จะไปบอกว่าเอ้ยปีหนึ่งเรารับแค่แสนสองแสนคนเนี่ย กฎหมายใหม่เนี่ยเขียนเลยนะบอกว่าใครก็ตามนะครับที่สามารถมาสร้างผลประโยชน์ให้กับเศรษฐกิจให้กับอเมริกานะครับ ให้มันเติบโตให้มันมีกำลัง ให้มันมีศักยภาพมีสปิริตได้เนี่ยเรารับหมดไม่จำกัดจำนวนนะครับ หลังจากนั้นผ่านมาก็เลยเห็นว่าแป๊บเดียวนะครับแรงงานจำนวนแรงงานต่างด้าวเนี่ย มันก็ฟื้นโตกลับขึ้นมาทันทีนะครับไอ้กฎหมายแรงงานต่างด้าวไทยเนี่ยอาจจะผมว่าอาจจะยัง ยังไม่ friendly มากพอเราอาจจะต้องกลับไป revisit ไปแก้ไข revise กันบ้างนะครับ จริงๆงานแรกที่ผมทำเนี่ยเอ่ออยู่บริษัทอินเตอร์นะหัวหน้าเป็นคนฮ่องกงตอนนั้นเขาก็บ่นเหมือนกันนะว่า คืออย่างแรงงานต่างด้าวไทยเนี่ยก็ต้องต้องอย่างน้อยต้องไปแบบต้องทำเรื่องวีซ่าทุกๆปีนะครับมันก็ต้องกลับไปแบบทุกปีทุกปีเงี้ยมันอ่ะอย่างเงี้ยมันก็เรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันก็ส่งผลแล้วว่าแบบเออมาทำงานไทยมันก็ต้องมาไปดำเนินเรื่องกับราชการอะไรเงี้ยเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยดีนะครับเราอาจจะต้องมาแก้เรื่องของกฎหมายที่แบบทำให้ต่างชาติเนี่ยอยากเข้ามาอยู่ไทยมากขึ้นนะอาจจะเรื่องภาษีเรื่องของที่อยู่อะไรเงี้ยทำให้มันน่าดึงดูดนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ยังเป็นเรียกว่าเป็น จุดแข็งแรงด้านหนึ่งของบ้านเรานะครับแล้วก็ ตอนนี้ดูสุ่มเสี่ยง แต่ เรียกว่าเป็นเสียงหนึ่งอยากเรียกร้องให้อย่างน้อยจุดแข็งเนี่ยอยากรักษาให้มันยังแข็งอยู่นะครับ คือเรื่องของเสถียรภาพนะครับ เราพูดกันไปหลายครั้งแล้วนะครับ ที่เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนจะมีข่าวที่จะกระทบกับปัจจัยด้านนี้ไปเยอะนะครับ เรื่องของเสถียรภาพบ้านเรา คือจริงๆการเติบโตของสักสิบปีที่ผ่านมาไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้สูง แต่ว่าเรามีวินัยการคลังที่พอใช้ได้ มีเสถียรภาพด้านนโยบายการเงินที่ดีมากๆ ยิ่งเทียบกับประเทศด้าน เอ่อ ประเทศที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาเหมือนๆกันกับไทยเนี่ย เราแทบจะมีสกุลเงิน มีนโยบายการเงินที่แบบ โอ้ ที่ดีที่สุดแล้ว อย่างน้อยละแวกบ้านเราเนี่ยครับ เงินบาทเนี่ยก็คือสกุลที่เรียกว่าแข็งแรงที่สุดแล้ว ที่ต่าง เอ่อ ต่างชาติเนี่ยอย่างลาว อย่าง อ่า พม่าอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะมีการรับไปใช้กันบ้าง อันนี้ก็เป็นจุดแข็งที่เราควรจะรักษาไว้ครับ พวกค่าเงินบาท พวกเรื่องนโยบายการเงินการคลังเนี่ย ถ้ามัน มันยังมีวินัยมีอะไรอยู่เนี่ย อย่างน้อยนะครับ มันก็ยังทำให้ความมั่นใจในการมาลงทุนของต่างชาติเนี่ย ยังเรียกว่า growth อาจจะเรียกว่าไปหวังกับอนาคตได้ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ขอมั่นใจก่อนว่าลงทุนแล้วมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น มันจะไม่ ไม่เสียหายไป เพราะถ้าเขามาลงทุน เอฟ ดี ไอ แบบสร้างโรงงานประเทศไทยแล้วสินทรัพย์เขาเรียกว่ามันอยู่ในสกุลเงินบาทแล้วเนี่ย แล้วถ้าเงินบาทมัน มันเกิดอะไรขึ้น มัน มันพัง มันอ่อนค่าผิดปกติอะไรเงี้ย เขาก็ไม่อยากมีใครมาลงทุนต่อนะครับ เนี่ยเราพูดเรื่องกฎหมายไปพอดีนะครับ ก็เลยเป็น เป็นอีกหนึ่งจุดเหมือนกัน เพราะว่าอย่างประเทศไทยเราเองเนี่ย เอ่อ ผมเคยได้ยินนะครับว่า เขาไม่มีใครตอบได้นะครับว่าบ้านเราสรุปแล้วมีกฎหมายกี่ข้อ <coughs> เขาได้แต่ประมาณกันนะ เพราะว่า เพราะบ้านเราเนี่ยกฎหมายที่ออกมาตั้งแต่อดีตกาลเนี่ย มันไม่ได้มีวันหมดอายุ มันยังแบบออกมาแล้วก็พอไม่ใช้แล้วมันก็ถูกลืมไปเฉย แล้วข้อใหม่มันก็ออกมาเรื่อยๆ เหมือนเขาเดากันว่าอย่างน้อยเนี่ย สองแสน ข้อนะครับ กฎหมายในประเทศไทยเนี่ย ที่ ที่มีอยู่ แล้วก็
ระบบเราเป็นระบบกฎหมายแบบ Civil Law นะครับก็คือจะดูเป็นตัวกฎหมายแล้วก็วิเคราะห์กันเป็นคำๆนะครับก็ถ้าเป็นประเทศอื่นอย่างอังกฤษนี่เขาจะเป็นแม่แบบของแบบ
ครับ
Common Law อันนั้นก็จะเป็นระบบกฎหมายอีกแบบหนึ่งแต่อย่างที่คุณทัศน์บอกพอเป็นระบบ
ครับ
Civil Law นี่ก็กฎหมายเต็มไปหมดบางทีทำผิดกฎหมายไม่รู้ตัวด้วยนะครับกฎหมายเก่าๆสมัยก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมว่า ผมว่ามีโอกาสสูงมากที่จริงๆทุกวันนี้เราใช้ชีวิตปกติเนี่ย แต่จริงๆมันไปผิดกฎหมายสักข้อหนึ่งเก่าๆแหละ เพราะว่าผมยังได้ยินอยู่เลยมันเคยมีกฎหมายแบบ อย่าง อย่าง อย่างเราออกรายการหรือเราใช้โทรโข่งประกาศอะไรเงี้ย จริงๆห้ามประกาศในภาษาต่างประเทศนะครับ ต้อง ต้องประกาศภาษาไทยเท่านั้นนะ มัน มันเคยมีกฎหมายแบบนี้อยู่ครับว่าต้องประกาศภาษาไทยเท่านั้นนะ คือถ้าพูดภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเมื่อไหร่จริงๆผิดกฎหมาย เออ เรามีแบบไอ้ข้อเก่าๆพวกเนี้ยที่มัน โอ้โห มันไม่รู้มันไปผุดมุดอยู่ตรงไหนซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างนะ ที่มันแบบควรจะได้รับการเรียกว่า regulatory guillotine กัน ก็คือแบบอะไรไม่จำเป็นอะไรเก่าเกินเนี่ยสับทิ้งไปให้หมด แล้วก็เหลือแต่ของที่มันจำเป็นนะครับ เคยมีข้อเรียกร้องประมาณเนี้ยดังอยู่เหมือนกันสักหลายปีที่แล้ว แล้วก็เงียบหายไปนะครับ แล้วจริงๆเรื่องของกฎหมายเนี่ยมี มีงานวิจัยนะครับจากศูนย์วิจัย ที ดี อาร์ ไอ ของประเทศไทยเราเหมือนกันว่าพวกกฎหมายที่มันอาจจะเก่าแล้วก็เยอะเกินไปเนี่ย มันฉุดศักยภาพของเศรษฐกิจประเทศเราเนี่ยไม่น้อยเลยนะครับ ปีหนึ่งนี่น่าจะเกือบๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะแถวๆ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยถ้าเราแก้ได้เรื่องใช้ regulatory guillotine แบบทำลายกฎหมายเก่าๆไปเนี่ยอย่างตัวอย่างใกล้ๆบ้านเรานะครับทางอินโดนีเซียนะครับก็ก็มีการทำแบบนั้นไปเหมือนกันมี Omnibus อ่า Omnibus Law นะครับปี สี่ ปีที่แล้วนะครับก็คือการทำลายกฎหมายเก่าๆทำอะไรที่มันแบบขัดขวางแบบโอ้โฮแค่จะเปิดบริษัทจะเปิดร้านขาย เอส เอ็ม อี ธุรกิจเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วมันทำได้ยากเนี่ยเขาก็โละกฎหมายพวกนั้นทิ้งไปหมดนะครับ ไทยเราเนี่ยก็อยากให้มีความแบบจริงจังมาดูตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าอย่างเหมือน mindset การออกกฎหมายเราเนี่ยมันอาจจะเป็นประมาณว่า เรากลัวคนกลุ่มน้อยทำผิดนะครับกลัวคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยจะทำผิดแต่เราก็เลยออกกฎหมายที่ทำให้คนร้อยคนเนี่ยใช้ชีวิตยากขึ้นไปด้วยเลยนะครับ
อืม
เช่นอย่างน้อยอย่างกฎหมายหนึ่งนี่ที่รัฐบาลปัจจุบันเขาเคยโฆษณาว่า อยากจะอยากจะแก้เนี่ยเช่นการขายแอลกอฮอล์นะครับคือถ้าเราโตมาอยู่ในไทยเนี่ยเรารู้สึกเหมือนกับว่ามันปกตินะครับเช่นเวลาการขายแอลกอฮอล์เนี่ยแต่ถ้าใครไปเที่ยวไปเรียนต่างประเทศอะไรเงี้ย เรามักจะชินนะแล้วเราก็พออยากจะซื้อแอลกอฮอล์ในประเทศนั้นๆเนี่ยเราก็มักจะคิดว่าเฮ้ยยังไม่ห้าโมงเลย แต่พอดูดีๆเฮ้ยประเทศนี้มันมันไม่มีการกำหนดเวลาขายแอลกอฮอล์นี่หว่าใช่ไหมครับมันเหมือนเป็นเป็นกฎหมายที่ตั้งมาเพื่อแบบเรากลัวว่าคนจะมาดื่มในระหว่างเวลาทำงานอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบกลายเป็นว่าทำให้ภาพของการท่องเที่ยวภาพของเนี่ยคนต่างชาติมาเที่ยวไทยแล้วก็งงนะครับเข้า <chuckles> เข้าร้านค้าแบบสามโมงอ้าวทำไมซื้อเบียร์ไม่ได้อย่างเงี้ย
ผมไม่ค่อยเข้าใจ logic นะ เพราะว่าคนเราก็ซื้อเบียร์มาเก็บในตู้เย็นได้
<chuckles>
มันก็ไม่ได้ช่วยนะ เรื่องจำกัดเวลา
ผมผมก็ก็ว่าอย่างงั้นนะคือมันมันอาจจะเคย make sense แบบเมื่อหลายสิบปีที่แล้วก็ได้ครับแบบ การสมมุติอ่าไม่รู้ว่าตู้เย็นมันอาจจะยังไม่ฮิตตอนนั้นก็ได้แบบคนจะกินก็ต้องก็ต้องซื้อเลยแล้วก็กินเลยไม่รู้เหมือนกันอาแต่ผ่านมานานแล้วยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็ดูจะเป็นกฎหมายที่ก็ก็ไม่ค่อย make sense อีกต่อไปนะมันก็แบบอย่างอย่างอย่างตัวอย่างอันเนี้ยก็เป็นแบบข้อเดียวที่น่าจะได้รับแบบการกลับมาวิเคราะห์ไปไปแก้ไขกันบ้างนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนด้านซ้ายกันบ้างครับภาพด้านซ้ายเนี่ยเป็นเรื่องของโครงสร้างงบประมาณของประเทศไทยนะครับคือต้องบอกก่อนต้มยำกุ้งเนี่ยถ้าเทียบแล้วนะครับ เอ่องบประมาณของของรัฐบาลเนี่ยมันจะมีแบ่งหลักๆสองส่วนนะครับก็คืองบประจำ กับงบงบลงทุน งบประจำเนี่ยก็ตามชื่อนะครับคือมันประจำมันถูกเบิกอยู่แล้วส่วนมากเนี่ยก็คือใช้จ่ายกับรายจ่ายประจำเช่นเงินเดือนราชการนะครับดังนั้นงดงดงบประจำเนี่ยมันความยืดหยุ่นเนี่ยมันน้อยนะครับจะไปลดจะไปเพิ่มอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยได้อยู่แล้วแต่ส่วนที่น่าจะให้โฟกัสเนี่ยคืองบลงทุนนะครับ
อืม
ก่อนต้มยำกุ้งเนี่ยงบลงทุนนะครับ มันสูงถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบทั้งหมดนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเรียกว่างบประมาณที่มันเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณปัจจุบันเนี่ยสัก สามล้าน สามกว่าล้านล้านบาทแล้วเนี่ย เป็นส่วนงบลงทุนแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ที่เหลือเนี่ยงบประมาณประจำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะครับ ก็คือทำให้เรื่องของความยืดหยุ่นของรัฐบาลเองเนี่ยก็ ก็น้อยนะครับ
ครับ จริงมันจะมีไอ้ตัวที่เขาเรียก Zero Based Budgeting ด้วยนะครับ ซึ่งประเทศไทยเราไม่ได้
อืม
adopt ตรงนั้นเราก็เหมือนว่า
ครับ
อ่า งบประมาณของ อ่า กระทรวงนี้ได้
เคยเคยเท่าไรอืม
ได้เท่านี้อ่า ก็บวก บวกเงินเฟ้อเข้าไปหน่อยหนึ่ง อะไรแบบเนี้ย
อา
นะครับ แล้วมันก็ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นระบบที่อาจจะแบบต้องมานั่งทบทวนว่าต้องใช้เงินเท่าไรจริง ๆ จริง ๆ อันนั้นก็จะช่วยเรื่องของความ lean ของรัฐบาลนะครับ เรื่อง เอ่อ Fiscal Balance นะครับซึ่งตอนนี้ก็เจอขาดดุลค่อนข้างเยอะนะคุณ
อืม
Hat
โอ้โฮ เยอะเหมือนกันครับ ตอนนี้ ปีนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าไปแล้วนะครับ ถือว่าเริ่ม เริ่มดูไม่ค่อยดีแล้ว แต่จริง ๆ แนวโน้มทั้งโลกนี่ก็ดูวินัยการคลังมัน
ก็เหมือนกัน
มันแย่ลงนะครับ
ครับทุกคนนี่ขาดดุลกันทุกปีนะครับ
ใช่ครับ อเมริกาแต่ก่อน สองสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้ก็ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ไทยแต่ก่อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็เริ่มมา สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เป็นอีกแนวโน้มหนึ่งที่ คือถ้าเราทำตรงนี้ได้ดีเนี่ย อย่างน้อยเราได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่วินัยการคลังดีนะครับ มาที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มาที่ sector ที่เกี่ยวกับ service กันบ้างว่า คือเราอาจจะต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่าภาคอุตสาหกรรมไทยเราเนี่ย มันอาจจะไม่ได้กลับไปเป็นแนวหน้าของโลกได้นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเรามีจุดแข็งคือเรื่องของภาคบริการเสียมากกว่า เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของอาหารเนี่ย จริงๆทำให้ดีเนี่ย ยัง ผมว่ายัง ยัง ยังไป ไปได้ไกลกว่า เอ่อ <clears throat> ณ วันนี้เยอะนะครับ เอ่อ ข้อมูลตรงนี้เนี่ย จริงๆเคยเอามาให้ดูรอบหนึ่งแล้ว เรื่องเกี่ยวกับว่าจุดยืนอาหารไทยเนี่ยอยู่ อยู่ตรงไหนในโลกนะครับ คือถ้าเทียบแล้วเนี่ย เราเอาเกณฑ์ที่แบบเป็น international มาวัดนะครับ เช่น Michelin Guide เนี่ย จะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ย จริงๆ Michelin เพิ่งเข้ามาไทยเนี่ย แค่ไม่กี่ปีเองนะครับ น่าจะสัก ห้า ปีไม่เกินนี้เอง เราได้รางวัลเนี่ย เรียกว่ารางวัลของ Michelin เนี่ย มาอยู่ในระดับที่ไม่น้อยกว่าที่ประเทศอื่นๆเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วคือรางวัล อ่า ของ Michelin เนี่ย ถ้าอธิบายคร่าวๆนะครับ เรามักจะชินกับพวก หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาวมากกว่า แต่มันจะมีอีกรางวัลหนึ่งครับ เรียกว่า Bib Gourmand อันนี้เนี่ยเป็นรางวัลที่นอกจากคุณภาพกับรสชาติของอาหารแล้วเนี่ย เขาจะเอาเรื่องของราคาเนี่ย ราคาของอาหารเนี่ยเข้ามา เข้ามาพิจารณาด้วยนะครับ รางวัล Bib Gourmand เนี่ยคือร้านค้าที่มีคุณภาพดีในราคาจับต้องได้นะครับ
อืม
จะเห็นว่าไทยเราเนี่ยส่วนที่ได้รางวัล Bib Gourmand นะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินเข้มเนี่ย เยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับเพราะ
ครับ อันนี้คือ ส เป็นแบบร้านสตรีตฟูดหรือว่าเป็นร้าน โลคัล ใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ครับ ร้านที่แบบอาจจะมื้อหนึ่งมันจะมี range ราคาอยู่แล้ว แต่มื้อหนึ่งจะ ถ้าจำคร่าวๆเนี่ยคือประมาณไม่เกิน อ่า ร้อยสองร้อย บาท สามร้อย บาทเงี้ยครับ มันจะได้แบบอยู่ในเกณฑ์ Bib Gourmand คือถ้าอยู่ใน range ประมาณเนี้ย มื้อหนึ่งแบบสามารถแบบกินได้แบบไม่ ไม่ต้องคิดอะไรมากเงี้ย สองสาม สองสามร้อยเงี้ย อาจจะ เอ่อ นักท่องเที่ยวมาแบบ สิบ ดอลลาร์ เงี้ยครับ สิบ ดอลลาร์ มากินร้านเนี้ยได้ เขาก็แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก อยู่อเมริกาก็มื้อหนึ่ง ยี่สิบสามสิบ ดอลไปแล้ว เนี่ย ไอ้พวกรางวัลร้านตรงเนี้ยเรียกว่ามันเป็นจุดแข็งของคนที่มาต่างชาติมาเที่ยวไทยเนี่ยแล้วชอบนะครับ คือเขาไม่ต้องมาถ่อมาเพื่อที่จะกินแบบร้าน หนึ่ง ดาว สอง ดาวที่ราคาหัวหนึ่งอาจจะแบบ ห้าพัน บาท หมื่น บาทนะครับ แต่ว่าเขาสามารถ enjoy กับว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะกิน สาม มื้อ สี่ มื้อ มื้อละ สองร้อย บาท สามร้อย บาท ตรงนี้ได้เยอะนะครับ เรียกว่าเป็นจุดที่อาหารไทยเนี่ยทำได้ดีนะครับ ทำได้ดีกว่าประเทศประเทศอื่นนะครับ เช่นเราจะเห็นประเทศอื่นเนี่ยพวกที่เป็นดาวๆเนี่ยมันจะเยอะกว่านะครับ โดยเฉพาะพวก หนึ่ง ดาว ซึ่งร้านค้าที่ได้ดาวเนี่ย หนึ่ง ดาว สอง ดาวเนี่ยเขาจะพิจารณาแค่รสชาติคุณภาพนะครับ ไม่ได้พิจารณาเรื่องราคา ก็คืออร่อยไหม อร่อย แต่ว่าอาจจะ ห้าพัน บาท อาจจะ หมื่น บาทเนี่ยครับ แล้วถ้ามาดู ratio นะครับ ในภาพซ้ายเนี่ย คือเรียกว่าเขาเข้ามาสำรวจร้านอาหารเนี่ย แล้วมีกี่ร้านอาหารกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ได้ ได้รางวัลไป ก็เรียกว่าไทยเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้า ไม่ได้แพ้ต่างชาติไปเหมือนกันนะครับ คือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่ามิชลินเนี่ยเข้ามาในไทยแล้ว ไปสำรวจร้านค้าสัก หนึ่งร้อย ร้านเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสจะได้รางวัลนะครับ ถือว่า ถือว่าโอ้โห ดีกว่าประเทศอื่นๆเยอะเลยนะครับ ถ้าดูเนี่ยขวาๆไปเนี่ย สิงคโปร์ สเปน อเมริกา ฝรั่งเศส พวกนี้เนี่ย อัตราการได้รางวัลของตรงจากมิชลินตรงนี้เนี่ยต่ำกว่าไทยอีกนะครับ ในขณะที่ด้านขวาเนี่ยราคานะครับ เทียบว่า เอ่อ พวกราคาที่ได้เรื่อง เรื่องดาวกันบ้าง อ่ะ พวกราคาร้านอาหารที่ไม่ ไม่ได้เอาเรื่องราคามาพิจารณาเนี่ย ไทยเราเองเนี่ยก็ยังถือว่ามีราคาที่ถ้าใครอยากมาตามรอยแบบกินหนึ่งดาวเนี่ย ในไทยก็จะมีราคาที่ย่อมเยาวกว่าที่อื่นนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าที่อื่นเนี่ยส่วนมากเนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ก็คือ เจ็ดพัน ต่อมื้อเลย ถ้าจะกินร้านอาหารมิชลินที่มีดาว อ่ะ แต่ไทยเนี่ยก็ถูกลงมาสักประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับ ก็ถูกกว่าเขานิดหน่อย ก็เป็นเรียกว่าเป็น เป็นอีกการเน้นย้ำของจุดแข็งหนึ่งว่าแม้แต่ร้านอาหารที่ได้รับว่าการันตีว่าระดับโลกจริงๆเนี่ยคือมีดาวเนี่ยเราก็ยังทำได้ถูกกว่าที่อื่นนะครับ ในขณะที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของภาคบริการเหมือนกัน แต่ภาคบริการเนี่ยเรา อืม ผมว่าเราต้องแยกด้วยนะครับ ก็คือบริการเนี่ยมันก็จะมีบริการแบบง่ายๆครับ อ่า เรียกว่างานบริการพื้นฐานกับ sector ที่เป็นการบริการแบบ อ่า ที่มีความซับซ้อน มี มี value chain ที่มันยาวขึ้นนะครับ เช่น อ่า การบริการที่มันมีความซับซ้อนเนี่ยคืออะไร เช่น อ่า โรงพยาบาลนะครับ เรื่องของการรักษา เรื่องของ wellness medical tourism พวกนี้เนี่ย เพราะว่ามันก็ อ๋อ กว่าจะ คือไปจ่ายเงินแค่ที่นึงเนี่ย สมมุติไปจ่ายเงินให้โรงพยาบาลหนึ่งเนี่ย เขาก็ต้องมีการจ้างงาน นอกจากจ้าง จ้างคนเนี่ย ก็ต้องมีการไปซื้ออุปกรณ์ ซื้อยา เงินเนี่ยจ่ายไปที่นึงเนี่ย มันกระจายไปต่อหลายที่นะครับ มันถ้าเทียบกับเรื่องของ เอ่อ การบริการที่มีความเป็นพื้นฐานกว่าเนี่ย คือเช่น เอ่อ จ่ายเงินนั่งแท็กซี่นะครับ มันก็คือจ่ายเงินไป เขาเอาไปขับรถแท็กซี่ให้คุณนะครับ สองร้อย บาทถึงสถานที่จบ แล้วก็แท็กซี่เอาเงินไปทำอะไรบ้าง ก็ที่มันเป็นต้นทุนธุรกิจจริงๆเขาเนี่ย ก็คืออาจจะแค่ค่าซ่อมรถ ค่าซื้อรถยนต์ แล้วก็เติมน้ำมัน ที่เหลือก็เป็นเรื่องของ มัน มันก็จะกลายเป็นเรื่องของ personal consumption และเรื่องของการบริโภคของเขาแล้ว แต่ว่าเรียกว่าเงินที่จ่ายเข้าไปจำนวนก้อนหนึ่งเนี่ย มันจะไปกระจายต่อที่ไหนในภาคธุรกิจบ้างเนี่ย เราอาจจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของภาคบริการที่มันเป็นภาคบริการที่มีความซับซ้อนสูงขึ้นด้วยนะครับ จริงๆอาหารเนี่ยก็เป็น ผมว่าก็เป็นกึ่งซับซ้อนนะ เพราะว่า นะ กว่าจะมาเป็นจานหนึ่งได้เนี่ย โห ต้องไปวัตถุดิบต้องมาไม่รู้กี่ขั้นตอน ต้องมาจากจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรเงี้ย เพราะงั้นคนที่จ่ายเงินสมมุติเนี่ยมากินอาหารหนึ่งดาวในกรุงเทพเนี่ย ห้าพัน บาทเนี่ย มันอาจจะจ่ายไปถึงแบบนะชาวประมงที่อยู่แบบจังหวัดภาคใต้สุดได้อย่างเงี้ย มันก็
อืม
มันก็อาจจะแบบสร้างกระจายรายได้ให้มันแบบไปได้ไกลกว่าเดิมได้ ถ้าเทียบกับ อ่า ภาคบริการที่มันเป็นภาคบริการพื้นฐานอย่างเดียวนะครับ โดยถ้าพูดถึง medical tourism แล้วเนี่ย ไทยเราเนี่ยผมว่าเราจริงเริ่ม เริ่มที่จะดังเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะยังดังเฉพาะกลุ่มอยู่ที่แบบคนที่เพิ่งเริ่มสนใจจริงๆ ที่แบบต่างชาติเพิ่งแบบ เอ่อ ทำการบ้านหาข้อมูลเงี้ย อาจจะ เพิ่งจะรู้จริงๆ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยข้อมูลนะครับก็คือต่างชาติที่มาเรียกว่าเข้ามาจ่ายเงินให้กับ medical tourism ในประเทศไทยหลักๆเนี่ย ก็จะมีแค่แถวๆบ้านเราเองนะครับ นอกนั้นก็อาจจะเป็น อ่า ทางตะวันออกกลางนะครับ แต่ว่าที่ดูว่ายังไม่ค่อยมาเนี่ยคืออย่างยุโรปกับอเมริกาเนี่ย ผมว่าเป็นตลาดที่น่า น่าสนใจของพวกตลาด medical tourism เพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าจริงๆโรงพยาบาลเอกชนในไทยเนี่ยจริงๆระดับโลกนะครับ แล้วคือต่างชาติเองเนี่ยก็ไม่รู้ แต่ผมเคยเห็นคลิปอย่างแบบ YouTube แบบมี มีคนต่างชาตินะครับ ฝรั่งมาถ่าย Vlog แล้วก็ช็อกมากแบบจองแพ็กเกจตรวจสุขภาพ เอ่อ แปดร้อย เก้าร้อย ดอลลาร์นะครับ คือแบบตรวจสุขภาพทั้งร่างกายอย่างแบบอย่างไทยเราถ้าใครอยากแบบตรวจสุขภาพครบทั้งตัวเนี่ยมันอาจจะ สามสี่หมื่น บาทใช่ไหมครับ อาจจะดูแพงสำหรับคนไทยนะครับ แต่ว่าถ้าแบบคนอเมริกาเนี่ยเขาบอก Amazing มากแบบจ่ายเงินไม่ถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์ แล้วแบบคุณได้เทคโนโลยี ในโรงพยาบาลขนาดนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับในอเมริกาในยุโรปนะครับ จริงอันนี้ อันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ไทยเราอาจจะต้อง ต้องทำการบ้านโปรโมทให้ ให้ไปได้ไกลกว่านี้นะครับ
ครับ อันนี้คือไม่ได้เป็นการรักษานะ แต่เป็นพูดถึงเรื่องของ
อืม
preventive care ก็คือเป็นการป้องกันก่อนที่จะป่วย
ใช่ครับ ใช่
อันนี้จริงๆก็เป็น Trend โลกนะครับคุณทัน ก็คือ
อืม
เอ่อ หลังจากเกิดโควิด ผมว่า Trend เนี้ยมันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ถูกเร่งเหมือนกันนะครับ ก่อนเกิดโควิดเราเห็น Trend การเร่งเรื่องการใช้ เอ่อ พวกเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับ Social Media ต่างๆ
อืม
พวกนั้นก็เร่งอันหนึ่ง ไอ้เรื่องสุขภาพอันเนี้ยผมว่าก็เป็นอีกอันหนึ่งเหมือนกันที่โควิดเนี่ยมันเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ คือแบบ เอ่อ พวกเรื่องของ preventive care เนี่ย มัน มันแนวโน้มมันจะโตขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า อายุเฉลี่ยคนในโลกก็เยอะขึ้นด้วยนะครับ
อืม
อ่า อย่างที่บอกเด็กเกิดใหม่เนี่ยน้อยลง แล้วก็คนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยก็อยู่นานขึ้นนะครับ เรื่องของความต้องการเรื่องของเนี่ยไม่ต้องรอป่วยเนี่ย แต่อยาก อยากตรวจอยากรักษาอะไรพวกนี้ก่อนเนี่ย คือถ้าเทียบแล้วเนี่ยสมมุติอยากแบบสมมุติเป็น เป็นคนอายุสัก หกสิบเจ็ดสิบ เกษียณแล้วมีเงินนะครับ อยากแบบ อ่า ไปเที่ยวชิลๆนั่งอยู่ใน resort แล้วมีคนมาตรวจสุขภาพ อาจจะอยู่แค่ไปโรงพยาบาลใกล้ๆบ้าง มีคนดูแลอะไรเงี้ย ถ้าไปประเทศอื่นเนี่ย เช่นแบบ โอ้โฮ ไป ไปยุโรปไปอะไรพวกเนี้ย โอ้โฮ คิดไม่ออกเลยนะครับว่าต้องใช้งบแบบกี่แสนกี่ล้านบาท แต่แบบถ้าคนแบบยุโรปคนอเมริกาพวกนี้เนี่ยรู้จักเนี่ยแล้วมาที่ไทยเนี่ยเพราะแบบมีบริการแทบจะทุกอย่างถึงห้องพักเลยเนี่ย ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็คุณภาพของเครื่องมือของคนเองก็ตามเนี่ย เราก็ระดับโลกไม่แพ้ใครเนี่ย มันน่าจะดึงดูดแบบกลุ่มเนี้ยแบบมาทั้ง ทั้งระยะสั้น หนึ่ง สัปดาห์ สอง สัปดาห์ ทั้งแบบมารักษาบางอย่างที่อาจจะต้องใช้เวลาแบบเดือน สอง เดือนเงี้ย มันก็จะดึงดูดเงินให้เข้ามาที่ไทยได้เยอะนะครับ อย่างภาพนี้เนี่ยเป็น เอ่อ ตัวอย่างเรื่องของ อ่า นอกจาก preventive เนี่ยมาดูเรื่องของการรักษากันบ้างนะครับ อ่า ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดต่างๆเนี่ย ไทยเรานะครับที่เป็นแท่งสีเหลืองเนี่ย ถูกกว่านะครับ ถูกกว่าประเทศอื่นแบบเกือบหมดเลยนะครับ เทียบกับ อ่า เทียบกับคุณภาพที่ได้ โดยเฉพาะเรื่องของ อันนี้ผมคุยกับเพื่อนต่างชาติเนี่ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันเรื่องของ อ่า การดูแลช่องปากในไทยเรานะครับ ถือว่าดีมากนะครับ คือผมเล่าก็บอกว่าอยู่ไทยก็ เอ้ย ผมก็ตรวจ ตรวจฟันขูดหินปูนแบบทุก หก เดือนเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยครับ คุยกับคนญี่ปุ่น เขาบอกว่า โอ้โฮ เขาตรวจครั้งสุดท้ายนี่จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะว่ากี่ปีมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ แบบคนอเมริกาเงี้ยหลายคนเลยนะครับ ลองไปถามว่าคุณไปแบบ เอ่อ dentist ครั้งสุดท้ายครั้งเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าคนแบบฐานะทั่วไปลงมาหน่อยเนี่ย อาจจะไม่ได้ไปมาแบบหลายปีมากๆแล้วนะครับ คือเอาง่ายๆฟันไม่ผุเนี่ยไม่ไปนะครับ
อืม
ไทยเราเองเนี่ยแบบตรวจฟันกันได้แบบทุกครึ่งปีอาจจะค่าใช้จ่าย อ่า เบิกอันนี้ได้ด้วยเนี่ย เบิกเบิกประกันสังคม
ประกันสังคม
อ่าเบิกประกันสังคมได้ด้วยเนี่ย
ครับ
หรือไปตรวจต่อให้จ่ายเองเนี่ยควัก แปดร้อย บาท ห้าร้อย บาท อะไรเงี้ย ถือว่าถูกมากนะครับ ได้ขูดหินปูนได้ตรวจฟันจาก อ่า จากหมอฟันเนี่ย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดแข็งที่เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ เพิ่ง เอ่อ รู้ รู้สึกตกใจเหมือนกันเวลาคุยกับต่างชาติว่า เออ จริงๆเรื่องของการดูแลสุขภาพไทยเนี่ยก็ ก็ดีมาก มากอยู่จุดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ อ่า เรื่องของทั้ง preventive care ทั้งการตรวจสุขภาพ ทั้งเรื่องของ เอ่อ สุขภาพปากและฟันเองก็ตามนะครับ คืออย่างตรวจสุขภาพเนี่ย มีผมคิดไม่ออกว่ามีกี่ประเทศนะครับที่สมมุติแบบวันดีคืนดีคุณตื่นนอนขึ้นมารู้สึกว่า เอ๊ วันนี้อยากตรวจสุขภาพแบบหัวถึงเท้าแบบครบวงจร เอ็กซเรย์ตรวจหัวใจอะไรทุกอย่างบ้างเนี่ย อยากตรวจวันนี้เลยเนี่ย มีแล้วแบบได้ตรวจเลยเนี่ย ผมก็นึกออกว่าประเทศไทยนะครับ แบบคือควักเงินเข้ามาไปที่โรงพยาบาลซื้อแพ็กเกจเนี่ย เขาตรวจให้คุณเสร็จสรรพ เสร็จในวันนั้นได้เลยเนี่ย ถือว่าเรามีความแบบความสะดวกสบาย convenience เรื่องของโรงพยาบาลเนี่ยสูง สูงมากนะครับ แบบใครตามข่าวแบบ โอ้โฮ ยิ่ง ยิ่งยุโรปหรือแคนาดา อะไรเงี้ย ที่เป็นประเทศที่เน้นแบบ Health care แบบ อ่า ต้อง ต้องใช้ เรียกว่าไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีเอกชนเท่าไรเนี่ย ต้องใช้แบบรอสิทธิ์การรักษาจาก อ่า ทางโรงบาลรัฐเท่านั้นนะครับ อย่าง ยู เค อังกฤษ หรือแคนาดาเนี่ย บางคนไปหาหมอเนี่ยต้องรอเจอหมอแบบ สาม เดือน หก เดือน เงี้ย คือรอจน จนหาย ไม่ก็จนแบบจน ตายไปแล้วอะ ถึงจะได้เจอหมอครับ ไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่อยู่จุดกลาง ๆ ในเรื่องเนี้ยดีมาก คือเรามีโรงพยาบาลเอกชน อ่า ที่ค่อนข้างเยอะที่มีเทคโนโลยีดีนะครับ แล้วก็มูล ค่าใช้จ่ายเนี่ย อ่า ยัง ยังไม่ถือว่าสูงเกินเอื้อมไป ไปมากนัก เมื่อเทียบกับประเทศอื่น ๆ ในโลกนะครับ เรียกว่าเป็น เป็นจุดแข็ง เพราะว่าเนี่ยธุรกรรม เอ๊ย ไม่ใช่ธุรกรรม ขนาดของอุตสาหกรรมเรื่องของ wellness เรื่องของตรงนี้เนี่ย ก็ ร เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ คือเขาก็พิจารณา อ่า ตีมูลค่าออกมาเนี่ย ตอนนี้ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านล้านบาทแล้วทั่วโลก เอ๊ย ไม่ใช่บาท ดอลลาร์นะครับ
อันนี้ก็ดูแนวโน้มโตขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ
ใช่ครับ คาดว่าน่าจะโตประมาณแบบเนี้ยครับ ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ อย่างปีนี้เนี่ยก็น่าจะ หก กว่า หก ล้านล้านกว่า ๆ แล้ว ต่อไปเนี่ยก็อาจจะสูงถึงแบบปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายความว่าอะไร คือถ้าเราโฟกัสเรื่องของอุตสาหกรรม wellness แล้วเราทำได้ดีกว่าต่างชาติเนี่ย เราอาจจะโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คือทั้งโลกโต สิบ สมมุติเราโต สิบห้า เนี่ย ถ้ามูลค่าตรงเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณ โอ้โฮ แสนล้านบาท เงี้ย มันก็ ก็ไม่น้อยนะ คิดเป็นสัดส่วน จี ดี พี ถ้ามันโตขึ้นไปเรื่อย ๆ ปีละ สิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะเข้ามาเพิ่มตรงแบบ จี ดี พี เนี่ย เราลองคำนวณมาเนี่ยอาจจะได้ถึงประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในระยะยาวได้เลยนะครับ
ครับ แล้ว service ผมว่ามัน อย่างเมื่อกี้เราดูภาพที่เป็นภาคการผลิตนะคุณทัศน์ที่ว่าบางอุตสาหกรรมของเราเนี่ยไปโตในอุตสาหกรรมที่เหมือนกำลังถดถอยลงนะครับแต่เรื่องของการรักษาเนี่ย
อืม อืม
คือมันไม่ได้เป็นสินค้านะที่มันลอยไปที่ไหนก็ได้
ใช่
คือถ้าจะมารักษาคุณต้องมาที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ว ถ้าเขามารักษาเนี่ย ผมว่ามันก็ต้องมีการใช้จ่ายอย่างอื่นด้วย มันก็มี splash ไปด้านอื่นด้วยกัน
อืม อย่างน้อยอะเข้ามา ค่าเครื่องบินเข้ามาอะครับ มาถึงก็ต้องมีที่พัก ก็ไปที่พักแล้ว เดินทางใช่ไหมครับ ก็ต้องจ่ายค่ารถค่าเรือ อย่างเงี้ย เดินทางไปมาแล้ว อืม หรือจ่าย อย่างที่บอกจ่ายเงินเข้าไปเนี่ย คุณจ่ายให้กับโรงแรม คุณจ่ายให้กับ resort เนี่ย เขาก็ต้องไปพึ่งพา อ่า อาหารนะครับ ก็ต้องมีไปเรื่องของวัตถุดิบในพื้นที่นั้นเนี่ย มัน มันกระจายเป็นวงกว้างครับ คือการสมมุติแบบเอา หนึ่ง คนเข้ามารักษาในประเทศไทย แล้วสมมุติเขาต้องอยู่พักรักษาสัก หนึ่ง เดือนเนี่ย โอ้โฮ เงินที่มันจะเข้ามาแล้วมันจะกระจายไปถึงไหนบ้างเนี่ย มัน มัน มันกว้างพอสมควรนะครับ
ครับ ก็แข่ง แข่งกันไม่ง่ายด้วยนะครับ คือถ้าเป็นจุดแข็งนี่ก็ถือว่าดีมากนะครับ
อืม
แล้วก็ในเชิงของ Geopolitics จริงๆก็มีผลนะคุณทัศน์
อืม
คือจุดที่เราอยู่เนี่ยจริงๆมันก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ เป็นศูนย์กลางของโลก
<chuckles> กลาง ๆ ครับอืม
อ่า อยู่ประมาณกลางๆ จะบินมาก็ไม่ได้ไกลมากนะครับผมก็เป็นจุดแข็งเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ขายหุ้นนิดนึงคุณทัศน์ ถ้าเกิด
ครับ
พูดถึงตัวของ Medical Tourism เราก็เห็นแล้วว่าเป็นจุดแข็งของไทยนะ
อืม
ถ้าเป็นหุ้นเนี่ย ถ้าถามว่าผมเชียร์ตัวไหนเนี่ย ก็หนีไม่ได้นะคุณทัศน์เป็นตัว
ครับ
บี ดี เอ็มเอส
อืออืม เครือใหญ่ที่สุดครับ
ใช่ครับ ก็เล่นตัวเต็งๆไปเลย แล้วก็คือ เห็น Set Index ไม่ค่อยดีเนี่ยผมว่า บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยก็ยังถือว่ายืนได้ค่อนข้างแข็งนะครับผมสำหรับราคาของเขาเองก็อันนี้เป็นหนึ่งหุ้นหนึ่งตัวนะที่ไปตามธีม
อืม
well-being ธีมของ medical tourism นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นตัวเล็กหน่อย เอ็ม เอ ไอ นะครับผมซึ่งจริงเขาก็มี plan จะเข้าเซ็ตด้วยนะฮะก็จะเป็นตัวสปานะครับอันนี้ก็เอ่อจะเป็นเรื่องของอ่าจริงๆเขาเป็นธุรกิจนวดนะเป็นร้านสปานะครับผมแต่ว่าหลังๆเขาก็
อืม ครับ ครับชื่อ อืม
จะมีทำอย่างอื่นด้วยนะคุณทัศน์อย่างเช่นเรื่องของเป็น sleep lab นะครับอันนี้ก็จะเป็น
อืม
preventive care เหมือนกันนะคือคนสมัยเนี้ยมีปัญหานะครับเรื่องสุขภาพส่วนหนึ่งก็มาจากการนอนหลับที่ไม่ไม่เพียงพอเนี่ยแหละอันเนี้ยก็จะเป็นอ่าแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนั้นนะครับก็เอ่อเป็นสองตัวที่แล้วกันเป็นหุ้นไทยนะครับที่ผมว่าน่าถือยาวนะครับซื้อลงทุนยาวๆ
อืม อืม ครับ ก็เดี๋ยวสรุป recap เรื่องที่เล่ามาก่อนนะครับ ก็อย่างภาคอุตสาหกรรมเราเนี่ย ภาคของการผลิต การส่งออกตรงนี้เนี่ย เราเรียกว่าเราไปผลิตของที่ผิดกับความต้องการโลกเขาหน่อย คือเราปรับตัวช้านะครับ คือเรา เราอาจจะเคยผลิตฮาร์ดดิสก์ ผลิต เอ่อ รถยนต์อะไรพวกนี้เป็นศูนย์การผลิตใหญ่ในภูมิภาคมาก่อน แต่ว่าเรื่องเรา เราปรับตัวไปย้ายไปผลิตของที่มันใหม่กว่าเนี่ยได้ค่อนข้างช้านะครับ ก็เพราะ เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยทางแก้จริงๆมันก็ ก็ยากนะครับ <chuckles> มันก็ต้องมีการแบบให้หน่วยงานรัฐเนี่ยเริ่มเข้าไปให้ความรู้ อ่า ผลักดันเนี่ยชี้ว่าตลาดตรงไหนเนี่ยที่มันแบบมัน มัน มันกำลังเกิดใหม่ มันกำลังโตอยู่ซะมากกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของแรงงานเนี่ย เอ่อ ต้องบอกเลยว่า คือผมว่าทั้งโลกตอนนี้เนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยก็เจอปัญหาเหมือนกันแรงงานเนี่ย แล้วก็ถ้าจากดูประวัติศาสตร์นะครับ นโยบายที่เสริมส่งเสริมให้คนมีลูกเยอะขึ้นเนี่ยไม่เคยได้ผลนะครับ เกาหลีใต้ไปดูตอนนี้โอ้โห ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ตอนนี้นโยบายส่งเสริมแบบให้คนมีลูกเนี่ยเยอะไม่รู้จะเยอะยังไงครับ แทบจะมีลูกฟรีแถมตังค์กันแล้วเนี่ย คนก็ยังไม่อยากมีลูกนะครับ เพราะว่าสุดท้ายมันต้องขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อม สภาวะเศรษฐกิจ ความเครียดทางสังคมอะไรเงี้ย คือคุณมันถ้ามันแก้ตรงนั้นไม่ได้เนี่ยมันเป็นปัญหาพื้นฐานตรงนั้นเนี่ยยังไงคนก็ไม่มีไม่อยากมีลูกนะครับ ไม่ว่าจะใช้นโยบายแบบช่วยผลักดันขนาดไหนก็ตามนะครับ เพราะเราเห็นมาว่าแม้อย่างจีนเนี่ยแต่ก่อนคนเคยมีลูกเยอะถึงขนาดกับต้องใช้แบบ one child policy หนึ่งครอบครัวหนึ่งลูกเนี่ย ตอนนี้กลับมากระตุ้นให้ว่าคุณมีลูกน้อยเกินไปแล้ว ต้องกลับมามีลูกกันเยอะเนี่ย คนจีนก็ไม่กลับมามีลูกเยอะอีกแล้วนะครับ เพราะงั้นเรื่องปัญหา การมีลูกในประเทศเนี่ย มันผมไม่ว่าจะใช้นโยบายดันขนาดไหนเนี่ย ผมว่ายากมาก ง่ายกว่าเนี่ยไปดึงดูดคนที่มีประสิทธิภาพที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ให้อยากให้เขาอยากเข้ามาทำงานในไทยเนี่ย อันนี้ดูเป็นไปได้มากกว่าอีก แล้วก็อาจจะต้องไปแก้เรื่องของกฎหมายต่างๆกันนะครับ อันนี้ภาคการผลิต ในขณะที่ภาคของการเกษตรเนี่ย Precision Agriculture เนี่ย ก็ ก็จะเป็น เป็นคำตอบที่ตรงจุดนะครับ คือเราก็มีพื้นที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการเกษตรนะครับ แต่ว่าที่ ขา ยังขาดอยู่เนี่ยคืออาจจะเป็นเรื่องของข้อมูลแล้วก็ความรู้นะครับ เพราะว่าจริงๆในทฤษฎี อืม ตลาดประสิทธิภาพเนี่ยหรือ efficient market เนี่ยคนจะตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพได้นะครับในตลาดเสรีเนี่ยต้องมีข้อมูลก่อนนะครับ
อืม
คือตอนนี้ข้อมูลอาจจะเห็นแค่ราคาที่แบบ ราคาที่เห็นในตลาดนะครับ ถ้าเป็นแบบเกษตรกรเนี่ยแบบปลูกพืชปลูกผักเห็นกันอยู่ว่าเฮ้ยเดือนนี้ราคาเนี้ยขึ้นเนี่ยแต่เขาไม่รู้เนี่ยว่า มันในประเทศตอนเนี้ยมีใครที่คิดเหมือนกันอยู่บ้างที่เขากำลังไปปลูกอยู่บ้าง ถ้าสุด สุดท้ายทุกคนเห็นแค่ราคากำลังขึ้นแล้วไปแห่ผลิตเนี่ยโดยไม่ได้มีข้อมูลที่ครบถ้วนเนี่ยเมื่อเทียบกับเกษตรกรประเทศอื่นๆเนี่ยสุดท้ายก็ไปผลิตแล้วของมันก็ออกมาราคามันก็ถูกนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกจุดที่ precision agriculture เนี่ยเรื่องของข้อมูลเนี่ยน่า น่าจะพัฒนากันได้นะครับ แล้วก็เรื่องของภาคการบริการเนี่ยอันเนี้ยเรียกว่าเราทำได้ดีแล้วนะครับแล้วก็ทำได้ดีกว่าเดิมขึ้นไปอีกเพราะว่ามันเป็นจุดที่โลกเนี่ยกำลังพัฒนาไปทางนั้นอยู่ดีนะครับคือยากมากถ้าแบบจะเปลี่ยนคือสินค้าเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนด์กันง่ายนะครับอย่างอ่าหรือแบบห้าปีสิบปีเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนเทรนด์กันได้แล้วแต่ถ้าภาพเรื่อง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 ของการการรักษาเรื่องของโรงพยาบาลเรื่องของอายุคนทั้งโลกที่มันเยอะขึ้นเนี่ยโอ้มันมันจะเปลี่ยนเทรนด์ยังไงนะครับแบบอยู่ๆคนจะเปลี่ยนเทรนด์ไปว่าไม่รักษาแล้วปล่อยตายเฉยๆปล่อยป่วยเฉยๆ <chuckles> ไม่ไม่ใช่อะคงคงไม่มีแบบอ่าแบบมนุษย์เราคงคงไม่ไปอยู่ถึงจุดนั้นนะครับเพราะงั้นเรื่องของการรักษาเรื่องของ preventive care เรื่องของแบบอ่าซื้อความสุขเรื่องของภาคบริการต่างๆเรื่องของอาหารเนี่ยมันดูจะเป็นอนาคตที่ถ้าเราทำให้ดีๆเนี่ยทำให้ supply chain value เนี่ยมันมันกว้างขวางมันไปทั่วถึงในประเทศเราได้เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของศักยภาพเศรษฐกิจได้นะครับ